ทำไมผู้สูงอายุถึงไม่ได้เงินเพิ่มในวันที่ สิบ พฤษภาคม หกห้า ที่ผ่านมา ทั้งๆที่ประกาศออกมาแล้วว่าจะได้รับสูงสุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน คลังตอบแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็มาทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้กับพี่ป้าน้าอาหลายๆคนเนาะที่สงสัยนะคะว่าทำไมเมื่อวานนี้นะคะเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถึงได้เท่าเดิมอยู่นะคะทั้งที่ก่อนก่อนหน้านี้ได้มีการประกาศออกมาเนาะว่าจะมีการเพิ่มเงินผู้สูงอายุให้นะคะ ทุกวันที่ สิบ ของเดือนนะคะ วันนี้บุ๋มไปหาข้อมูลมาให้แล้วนะคะ จากกรมบัญชีกลางนะคะเขาตอบมาแบบนี้นะคะ แต่ก่อนไปรับชมนะคะ ว่าเขาตอบมาแบบไหนก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปในทุกวันแล้วก็จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้บุ๋มด้วยนะคะ ค่ะหลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ พี่ป้าน้าอาผู้สูงอายุหลายท่านนะคะ คุณตาคุณยายเนี่ยปู่ย่าตายายไม่ได้เงินผู้สูงอายุเพิ่มเนาะก็มีคำถามหลายๆคำถามออกมาเนาะทีนี้ก็กรมบัญชีกลางนะคะ ออกมาตอบแล้วนะคะ บอกว่าครม.อนุมัติในหลักการที่จะจ่ายเงินช่วยเหลือพิเศษแก่ผู้สูงอายุที่ได้รับสวัสดิการเบี้ยยังชีพในปีงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะจ่ายเพิ่มจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเป็นรายเดือนตามช่วงเวลาอายุนะคะ เป็นเวลา หก เดือนค่ะ ตั้งแต่เดือนเมษายนจนถึงกันยายน หกห้า นะคะ แล้วก็จะมีดังนี้เนาะ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีเนี่ย ก็จะได้รับเดิมที หกร้อย นะคะ เพิ่ม หนึ่งร้อย เป็น เจ็ดร้อย เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับเพิ่ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น แปดร้อยห้าสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับเพิ่ม สองร้อย เป็น หนึ่งพัน บาท เก้าสิบ ปีขึ้นไปเนี่ย ก็จะได้รับเพิ่มนะคะ สองร้อยห้าสิบ บาท เป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ อยู่ในการดำเนินการทำเรื่องเบิกจ่ายนั่นเองนะคะ ก็แสดงว่าต่อจากนี้ไปนะคะ จะได้รับเป็นเงินตกเบิกนั่นเองนะคะ คือตั้งแต่เดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ไปจนถึงเดือนที่จะได้รับเงินนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นตกเบิกเป็นก้อนเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ คลังตอบแบบนี้นะคะ คืออนุมัติในหลักการจ่ายเท่านั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่อนุมัติวันจ่ายว่าจะเริ่มจ่ายให้วันไหนแค่นั้นเองนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่เป็นผู้สูงอายุนะคะ บุ๋มก็นำข้อมูลแล้วก็ตามข่าวให้อยู่ตลอดนะคะ และถ้าเกิดว่าพี่ป้าน้าอาคนไหนนะคะ อยากสงสัยอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับบุ๋มในเรื่องใดนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวบุ๋มไปหาข้อมูลจากทางรัฐบาล แล้วก็จะทำเป็นคลิปวิดีโอตอบคำถามให้แบบนี้ทุกวันเลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ